กว่าจะมาเป็นน้องเควินผ่านอะไรมาบ้างมาดูกัน จุดเริ่มต้นของเรื่องถังขยะล้น ขยะเน่า น้ำหกเรี่ยราดโลกต้องการฮีโร่ และพวกเราก็ไม่รอช้า ปิ๊งไอเดียสุดล้ำ ถังขยะที่แยกน้ำออกจากแก้วได้ เพื่อช่วยลดปัญหาขยะเปียก และทำให้โลกสะอาดขึ้น เป้าหมายของเราคือ 1. สร้างถังขยะอัจฉริยะที่ใช้งานได้จริง 2. ปลูกฝังนิสัยแยกขยะให้ทุกคน 3. ลดขยะเปียก ลดกลิ่น ลดมลพิษแบบจัดเต็ม โดยมี SDGs ข้อ 15 ปกป้องฟื้นฟูและสนับสนุนการใช้ระบบนิเวศบนบกอย่างยั่งยืน
โมเดลแรก ไอเดียปังแต่ราคาพัง เราออกแบบถังทั้งสองใบ ใบแรกทิ้งแก้วน้ำ ถ้ามีน้ำอยู่ เซ็นเซอร์จะตรวจจับความชื้นให้เทน้ำทิ้งก่อน ใบที่สองเก็บน้ำโดยเฉพาะ มีตะแกรงแยกตะกอนบวกสายยางระบายน้ำ ไฮเทคสุดๆ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์บวกกับระบบเปิดฝาไฮดรอลิก โมเดลที่ 2 ถูกลงแต่ยังไม่รอด เราเปลี่ยนไปใช้แบตเตอรี่ 18650 แทนโซลาร์เซลล์ และกลไกเปิดฝาถังธรรมดาแทนไฮดรอลิก ส่วนใบที่ 2 ก็ถูกอัปเกรดให้ระบายน้ำได้ง่ายมากขึ้นด้วยปั๊มน้ำ ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ จะทำยังไงล่ะ ให้ทุกคนตระหนักถึงการแยกแก้ว พวกเราได้ช่วยกันคิดเพิ่มมากขึ้น คือลวดลายที่บ่งบอกจุดประสงค์ของเราได้ดีมากขึ้น กลายมาเป็นน้องเควินและน้องมินนี่ น้องเควินที่เก็บแก้ว น้องเปลี่ยนไปเป็นการเปิดทั้งฝา เป็นฝาที่เลื่อนเพียงแค่วางตรงช่องวางแก้ว
แต่ปัญหาคือ ปั๊มน้ำดันแพ้ความชื้น ใช้ไปไม่ได้นานก็พัง น้ำกับไฟฟ้าไม่ถูกกันจริงๆ สุดท้าย น้องมินนี่ก็เลยต้องพักโปรเจกต์ไปก่อน พวกเราเลยเปลี่ยนแนวจากแยกน้ำเปลี่ยนเป็นเก็บกระป๋องแทน มีลูกเล่นให้น้องเควิน มีลวดลายสุดเท่ ดูดี ไม่เป็นแค่ถังขยะธรรมดาธรรมดาอีกต่อไป
ไฮไลท์เด็ดของน้องเควิน ไม่ต้องรอให้ฝาถังเปิด แค่นำแก้วน้ำหรือขวดน้ำที่ไม่มีน้ำแล้ว วางลงบนฝาถัง ก็สามารถทิ้งขยะได้ เปลี่ยนจุดวางเซ็นเซอร์ให้อยู่ใต้ฝาถังแทน ดีไซน์สุดเท่ เห็นแล้วอยากทิ้งขยะให้ถูกที่ จากถังขยะไฮเทคสุดแพง สู่น้องเควิน ฮีโร่แห่งวงการขยะ และถึงแม้น้องมินนี่จะไม่ได้ไปต่อ แต่ก็เป็นก้าวสำคัญที่ทำให้น้องเควินเกิดขึ้นมา
อย่างที่บอกว่าจะมาเป็นน้องเควิน พวกเราก็ผ่านการเปลี่ยนแปลงมามากพอสมควรเลยนะ แต่โดยรวมแล้วเป้าหมายของเราหลักๆ คือสร้างจิตสำนึก หรือการเคยชินในการแยกขยะ แต่ตอนนี้เราได้เปลี่ยนมาเป็นการใช้ถังใบเดียว นั่นก็คือเควินที่เอาไว้แยกกระป๋องนั่นเอง แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปคือ การที่เรานั้นยังใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจจับความชื้นอยู่ และยังมีการเปิดฝาถังได้แบบอัตโนมัติอีกด้วย โมเดลนี้ยังสามารถนำต่อยอดเพิ่มได้อีกหลายทางเลย ถังขยะดีๆ แบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะ ขอให้ทุกคนเอ็นดูน้องเควินกันเยอะๆนะคะ